เราปลูกต้นไม้เราก็จะต้องเริ่มจากการที่นำเมล็ดลงไปในดิน ให้น้ำและให้แสงแดด เมื่อมันได้รับน้ำและแสงแดดเนี่ยมันก็จะเริ่มเติบโตขึ้นมาเป็นต้นไม้และออกดอก แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราตัดเหตุปัจจัยของการเติบโตของมันโดยการไม่ให้น้ำและไม่ให้แสงแดด มันก็จะร่วงโรยและเหี่ยวเฉาไป หรือไม่สามารถเจริญเติบโตจากเมล็ดกลายเป็นดอกไม้ได้เลย นั่นเองค่ะ หลักการของอิทัปปัจจยตาเนี่ยคือทุกสิ่งในโลกนี้เกิดขึ้นโดยมีเหตุปัจจัยมีเงื่อนไขบางอย่างเป็นตัวกระตุ้นทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นและเมื่อปัจจัยเหล่านั้นหมดไป สิ่งนั้นก็จะดับไป คล้ายกับไฟที่ไม่มีเชื้อ เช่นเดียวกันกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา การเข้าใจอิทัปปัจจยตาเนี่ยจะทำให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของทุกสิ่งในชีวิตค่ะ ว่าไม่มีสิ่งใดในชีวิตที่ยั่งยืนตลอดไป ทุกอย่างล้วนมีการเกิด การตั้งอยู่ และการดับไปในที่สุด การยอมรับหลักการนี้จะทำให้เรามีความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความทุกข์ การเกิดทุกข์ และการดับไปของทุกข์ รวมถึงวิธีการที่จะดับทุกข์นั้นได้